สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ บ่ายวันนี้ก็มาทำความสะอาด มาตัดหญ้าที่สวนกล้วยเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปทำทุเรียน พอมาดูหญ้าในสวนกล้วย หญ้ายาวมากนะครับ ก็เลยมาตัดลง เป็นการทำความสะอาดเนาะ พักเครื่องตัดหญ้านะครับ เพิ่งตัดเสร็จ เพิ่งตัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวกินน้ำนิดนึง นี่ครับ หญ้า มันยาวเนาะ หญ้างามนะครับ หญ้างาม ก็มีคนมาขอตัดเนาะ ตัดให้วัว เขาก็มาตัดนะครับ ก็มาตัดอยู่ พอดีช่วงนี้ได้ล้อมรั้วนะครับ <laughs> มันไม่มีรั้วเนาะ ล้อมรั้ว เขาก็เลยไม่เข้ามานะครับ ก็บอกให้เข้ามาตัดอยู่นะครับ มุดเข้ามาเลย เปิดเข้ามาเลย เขาก็ไม่มาตัดเนาะ นี่ครับ หญ้างามๆ หญ้าก็มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์ พอเราตัดแล้วนะครับ ก็จะใช้ไม้มือเสือเนาะ มากวาดกวาดแล้วก็ไปคลุมที่โคนต้นกล้วยนะครับ เพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นช่วงหน้าแล้งที่จะมาถึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ตัดหญ้า อีกหน่อยหญ้าจะแห้ง ก็มีถนนด้วยนะครับแถวนี้ เผื่อมีก้นบุหรี่เนาะ เผื่อมีคนทิ้งก้นบุหรี่เข้ามา มันอาจจะมีเกิดไฟได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมกล้วยสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับผมตัดมา ตัดไปนู่นนะครับ หญ้าแบบนี้แหละครับ ยาวๆนี่แหละ เดินชมกล้วยสักนิดนึงนะครับ หลังจากตัดหญ้าพักผ่อนเนาะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนเดินชมบรรยากาศนะครับ ดูกล้วยน้ำว้างามๆนะครับ กล้วยไม่ใช้ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ปลูกตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีต้นมะขามเนาะ ต้นมะขาม พอใบมะขามร่วงนะครับ กิ่งร่วง มันก็สะสม อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการตัดหญ้าเนาะ ผมก็ตัดหญ้า พอหญ้ามันยาวก็มาตัด มาตัด มันก็ทับถมนะครับ เกิดเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดี ถือว่างามนะครับ เนี่ย มันก็เหลืออยู่ประมาณนี้เนาะ ในโซนนั้นนะครับ ที่ผมยังไม่ตัด เดี๋ยวจะถือมีดไปด้วยนะครับ เผื่อได้ตัดใบที่มันเหลืองเนาะ นะครับ เดี๋ยวตัดมือเดียวจะได้ไหม มีดก็คมอยู่นะครับ ถ้าเราตัดสองมือมันก็จะง่ายเนาะ อันนี้มือหนึ่งถือโทรศัพท์ เดี๋ยวจะพาเดินดูกล้วย เครือกล้วยนะครับ งามๆ ดูกล้วยแต่ละต้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่เต็มที่เนาะ นี่ครับ ขนาดยังไม่เต็มที่นะครับ เนี่ยต้นจะอวบใหญ่มากนะครับ ใบจะสวยเลยนะครับ เนี่ย ชอบตัดไปให้เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆญาติพี่น้องห่อข้าวต้มเวลามีการมีงานนะครับ มีบุญเราก็เอาไปทำบุญด้วยเนาะ นะครับ ดูที่ต้นที่ใหญ่ใหญ่แบบ จะออกเครือนะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากเลยเนี่ยแต่ละต้นนะครับ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ ถ้าจะปลายสุดของใบนะครับ ของใบ ก็จะประมาณโอ้นะครับ ประมาณ 7-8 เมตรได้นะครับ หรืออาจจะถึง 10 เมตรนะครับ ปลายใบสุดเลยนะครับนู่นครับ มันใหญ่นะครับ มันสูง นะครับ เนี่ย พอเราตัดเราก็สบายหูสบายตาเนาะ นี่ครับต้นใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เมื่อวานนี้ก็มาตัดเครือนะครับ มาตัดเครือกล้วยไปหลายเครือเหมือนกันเนาะ มาตัดเครือกล้วยไปหลายเครือ เดี๋ยววันนี้จะเดินดูเครือไหนมันพอจะได้ตัดบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ปลีหนึ่งโอ้ใหญ่นะครับเนี่ย ปลีใหญ่มากเลยนี่ครับ ยังไม่ตัดเดี๋ยวผมต้องมาตัดปลีออกเนาะ <coughs> นี่อีกปลีหนึ่งนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ซูมดู ความงามเนาะความงามของเครือกล้วยนะครับ นะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่ อีกเครือหนึ่ง ก็ยังไม่ ตึงเนาะ ยังไม่แก่ยังไม่ตึงภาษาอีสานบอกว่า ลูกกล้วยยังไม่ตึง คำว่าตึงก็คือแก่เต็มที่นะครับมันจะอวบๆเนาะ นะครับ เดินดู ไปดูทางโน้น โอ้ นั่นครับ อีกเครือหนึ่ง ครับ เครือหนึ่ง ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ๋อ นี่ อ๋อ เดี๋ยวตัด ลองตัดนี้ ตัดได้ไหม โอ้ ได้อยู่นะครับ <laughs> ได้อยู่ ตัดใบเหลืองๆออกเนาะ อ้าว นี่ อันนี้ก็ยังไม่แก่เนาะ ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ ลูกยังเล็กอยู่ อ๋อ เครือนี้ เครือนี้ก็เริ่มที่จะตึงขึ้นมาเนาะ เนี่ย นี่เครือหนึ่ง นี่ ตรงนี้ก็ไม่ได้ค้ำนะครับ ไม่ได้ค้ำเลย ไม่มีการค้ำเนาะ เพราะว่าต้นเขาแข็งแรงนะครับ ต้นแข็งแรงมาก ตอนที่ปลูกก็ขุดลงลึกนะครับ ผมก็ขุดลงประมาณ 50 เซนเนาะ ช่วงที่หน้าฝนนะครับ มันจะขุดง่าย ขุด ลึก 50 แล้วก็ปลูกให้มันลงลึกๆนะครับ ปลูกกล้วย ลำต้นเขาโคนตรงโคนนะครับ ตรงโคนเนี่ย มันจะอยู่ต่ำกว่าปากหลุม ประมาณ 20 เซน 15 ถึง 20 เซนนะครับ ที่ผมปลูก จากนั้นเราก็ใช้ดินถมเลยเนาะ กลบขึ้นมาเลย กล้วยนี่ตุยยากนะครับ ปลูกง่ายด้วย อันนี้ยังไม่แก่ มีอีกไหมนะครับ น่าจะมีอีกนะครับ อยู่นู่นป่าใหญ่นู่นครับ ป่าใหญ่นู่นเนาะ อันนี้ผมยังตัดไม่เสร็จนะครับ ตัดหญ้าไม่เสร็จ อันนี้น่าจะตัดไปแล้ว ต้นนี้ยังไม่ออกเครือเนาะ ครับ เหลือนี่แหละที่ผมยังไม่ตัดไม่เสร็จเนาะ ยังตัดไม่เสร็จ เนี่ย ทางนู้นก็ป่าใหญ่นะครับ ป่าใหญ่เลย เดี๋ยวตัด ใบเหลืองๆออก บรรยากาศนะครับ หลังจากพักเครื่องตัดหญ้า ก็มาเดินชมเครือกล้วย นะครับ บรรยากาศในป่ากล้วยนะครับ คลิปนี้ก็ยาวมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปตัดหญ้าต่อเนาะ เดี๋ยวมันจะค่ำนะครับ เดี๋ยวจะไม่เสร็จ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ